โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ ยินดีต้อนรับ คณะศึกษาดูงานโรงเรียนร่วมพัฒนาในมิติโรงเรียนมันสำปะหลัง โรงเรียนมันสำปะหลังแห่งแรกของประเทศไทย ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 เป็นโรงเรียนร่วมพัฒนาในมิติ โรงเรียนมันสำปะหลัง โรงเรียนมันสำปะหลังแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งทำ MOU กับมูลนิธิทองพูนหวังหลี และบริษัทสยามควอลิตี้สตาร์จำกัด เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 184 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 19 คน บริหารงานโดยนางสำเนียงเพ่งผลผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวจิรสุดาวิชาจารย์รองผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารงานด้วยรูปแบบหนองแวงโมเดล จุดเริ่มต้นโรงเรียนมันสำปะหลังแห่งแรกของประเทศไทย แนวคิดโรงเรียนมันสำปะหลัง เกิดจากนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิที่ออกเยี่ยมโรงงานของ SMS Group เมื่อปีพุทธศักราช 2562 และได้ให้คำแนะนำในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมที่ให้เน้นเด็กนักเรียนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา มูลนิธิทองพูนหวังหลี และบริษัทสยามควอลิตี้สตาร์จำกัด ได้เล็งเห็นความสำคัญด้านการศึกษา คุณภาพชีวิตของเด็ก และคุณภาพชีวิตคนในชุมชน จึงได้ดำเนินการลงนามความร่วมมือโครงการ โรงเรียนร่วมพัฒนาโรงเรียนมันสำปะหลังแห่งแรกของไทยขึ้น ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา ควบคู่กับการสร้างทักษะชีวิตของเด็กและเยาวชน ให้มีโอกาสในการพัฒนาอาชีพและชุมชนของตนเอง เป็นการลดปัญหาทางเศรษฐกิจ ชุมชนลดปัญหาครอบครัวแหว่งกลาง ลดปัญหาด้านยาเสพติด และปัญหาสังคมอื่น ๆ โดยดำเนินงานร่วมกับโรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ เชื่อมโยงกระบวนการพัฒนาเด็กและเยาวชน ผ่านนักเรียนหรือลูกหลานของคนในชุมชน ทำให้เกิดการพัฒนาชุมชนและสังคมที่ยั่งยืน โครงการโรงเรียนมันสำปะหลังแห่งแรกของประเทศไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเด็กนักเรียนสังคมและชุมชน โดยเฉพาะคุณภาพด้านการศึกษา มูลนิธิทองพูนหวังหลี และบริษัทสยามควอลิตี้สตาร์จำกัด จึงได้เข้ามาสนับสนุนทั้งด้านงบประมาณ และด้านบุคลากร ให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ เพื่อพัฒนานักเรียนทั้งด้านวิชาการ ด้านทักษะอาชีพ และเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ให้แก่เด็กนักเรียน โดยดำเนินงานออกมาในรูปแบบของโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการปรับปรุงห้องสมุดโรงเรียน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้มันสำปะหลัง โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ มีอาคารศูนย์การเรียนรู้มันสำปะหลัง จากการสนับสนุนของมูลนิธิทองพูนหวังหลี และบริษัทสยามควอลิตี้สตาร์จำกัด ภายในอาคารชั้นล่างจะเป็นศูนย์การเรียนรู้มันสำปะหลัง มีนิทรรศการให้ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับมันสำปะหลังครบทุกมิติ รวมไปถึงเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพ เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนและคนในชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ภายในอาคารชั้นบนจะเป็นห้อง Smart Classroom ประกอบไปด้วยกระดาน interactive board รองรับการจัดการเรียนการสอนทุกรายวิชา โดยคณะครูจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาใช้ห้องในการจัดการเรียนการสอน มีศูนย์ศึกษาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยังมีห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ให้นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลและศึกษาหาความรู้ได้ตลอดเวลา โครงการพัฒนาศักยภาพคุณภาพผู้เรียน แผนพัฒนาความรู้ผู้เรียนด้านมันสำปะหลัง โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ ร่วมกับบริษัทสยามควอลิตี้สตาร์จำกัด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ได้เรียบเรียงและจัดทำหลักสูตรเพิ่มเติมรายวิชามันสำปะหลัง ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และหลักสูตรแบบบูรณาการมันสำปะหลัง สำหรับจัดการเรียนการสอนทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียน ทั้งองค์ความรู้พื้นฐานในการเพาะปลูกมันสำปะหลัง ไปจนถึงทักษะการลงมือปฏิบัติจริง และการนำผลผลิตจากมันสำปะหลังไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเห็นความสำคัญของวิชาชีพ สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่น โครงการพัฒนาศักยภาพคุณภาพผู้เรียน แผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เป็นโครงการสำคัญที่สุดของโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเด็กนักเรียนทุกระดับชั้นให้มีคุณภาพ ทั้งด้านวิชาการและด้านคุณธรรม โดยจะปูพื้นฐานพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ทักษะการคิดคำนวณและจัดสอนเสริมติวเข้มให้แก่นักเรียน เพื่อเตรียมพร้อมในการทดสอบ RT NT และ ONET ส่งเสริมในการนำนักเรียนไปแข่งขันรายการต่างๆ อาทิเช่น การแข่งขันคำคม คอสเวิร์ด ซูโดกุ อัจฉริยภาพคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณในการฝึกซ้อมการแข่งศิลปหัตถกรรม และสนับสนุนในการจัดอบรมค่ายคุณธรรม ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้นักเรียนรู้จักนำหลักธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิต โครงการพัฒนาศักยภาพคุณภาพผู้เรียน แผนเสริมสร้างพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวง คุรุราษฎร์อุปถัมภ์ จัดการเรียนรู้ที่นอกจากจะมุ่งเน้นความเข้าใจเนื้อหาแล้ว จะต้องฝึกทักษะสำคัญให้กับผู้เรียน ทั้งทักษะการคิดคำนวณ ทักษะชีวิตการทำงาน ทักษะความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม รวมถึงทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมในการทำงานและดำเนินชีวิตในปัจจุบัน บริษัทสยามควอลิตี้สตาร์จำกัด จึงเข้ามาสนับสนุนงบประมาณโครงการ โดยส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิเช่น พัฒนาสมรรถนะการคิดแบบนวัตกรรมผ่านการทำกิจกรรมในค่ายคณิตศาสตร์ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี พัฒนาขีดความสามารถของนักเรียนในการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการในด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และพัฒนาแนวคิดแบบนวัตกรรม จัดการเรียนรู้ผ่านหุ่นยนต์ โดยใช้สเต็มเป็นฐาน ฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ ลงมือปฏิบัติจริง ลงมือแก้ปัญหาต่างๆ ด้วยตนเอง และสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ด้วยตนเองได้ โครงการพัฒนาศักยภาพคุณภาพผู้เรียน แผนนักเรียนสื่อสารภาษาอังกฤษได้ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ ส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านภาษา ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษให้แก่นักเรียน โดยจะจัดค่ายภาษาอังกฤษทุกปีการศึกษา พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ฝึกการใช้ภาษาในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่ในห้องเรียน เพิ่มความมั่นใจในการสื่อสารกับเจ้าของภาษา นักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง กิจกรรมในค่ายเน้นการเรียนรู้แบบลงมือทำ กระตุ้นความสนุกและความสนใจ เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ผ่านกิจกรรม เรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลาย นักเรียนกล้าพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นในบรรยากาศที่เป็นมิตร โครงการพัฒนาศักยภาพคุณภาพผู้เรียน แผนความเป็นเลิศสุนทรียภาพศักยภาพทางด้านดนตรี โครงการนี้เกิดขึ้นจากแนวคิดในการพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพเฉพาะบุคคล ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่เน้นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศในด้านที่ถนัดและสนใจ ไม่จำกัดเพียงแค่ด้านวิชาการ แต่ครอบคลุมไปถึงศิลปะ ดนตรี กีฬา และกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนงบประมาณอย่างมากมาย เพื่อพัฒนานักเรียนไปสู่ความเป็นเลิศด้านที่ถนัดและสนใจ โครงการนี้จึงมุ่งเน้นให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ในการค้นหาและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอย่างแท้จริง อย่างครั้งที่ผ่านมาโรงเรียนได้นำนักเรียนในโครงการเข้าร่วมทำการแสดงโปงลาง เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี มูลนิธิทองพูนหวังหลี ซึ่งเป็นพื้นที่ในการแสดงความสามารถของนักเรียนอย่างแท้จริง อีกทั้งยังได้นำเสนอเครื่องประดับศิราภรณ์จากแป้งมันสำปะหลัง หนึ่งในนวัตกรรมสำคัญของโรงเรียน โครงการพัฒนาศักยภาพคุณภาพผู้เรียน แผนสถานศึกษาปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม บริษัทสยามควอลิตี้สตาร์จำกัด เข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ งบประมาณ ตลอดจนบุคลากรในการขับเคลื่อนโครงการด้านความปลอดภัยภายในสถานศึกษา โดยจะมุ่งเน้นและคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นอันดับแรก มีกิจกรรมด้านความปลอดภัยมากมายภายในโรงเรียน อาทิเช่น ได้รับการสนับสนุนบุคลากรในการตรวจสอบดูแลระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ปลอดภัย เข้ามาสนับสนุนตู้กดน้ำดื่มและตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มของนักเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิด สนับสนุนอุปกรณ์ฝึกปฐมพยาบาล ติดตั้งถังดับเพลิงและตรวจสอบให้พร้อมใช้งาน จัดอบรมการซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี สร้างจุดรวมพลและเส้นทางหนีภัยในโรงเรียน และจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านความปลอดภัยเพื่อเป็นการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ รณรงค์ให้ความรู้ด้านความปลอดภัย สุขภาพ และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ ยังเป็นแกนนำในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยภายในสถานศึกษาของโรงเรียนเครือข่ายตำบลบ้านเพชร โดยจะเป็นแกนนำในจัดอบรมด้านความปลอดภัยทุกด้านให้แก่โรงเรียนทั้ง 8 โรงเรียนในเครือข่าย นอกจากมูลนิธิทองพูนหวังหลี และบริษัทสยามควอลิตี้สตาร์จำกัด จะสนับสนุนโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนแล้ว ยังช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา และให้โอกาสทางการศึกษา โดยจะให้ทุนการศึกษานักเรียนทั้งที่ยังทำการศึกษาอยู่ที่โรงเรียน และที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วอีกด้วย ผลสำเร็จของโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาในมิติ โรงเรียนมันสำปะหลัง โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2567 คะแนนการอ่านออกเสียงและคะแนนการอ่านรู้เรื่อง สูงกว่าระดับประเทศ โดยมีค่าเฉลี่ยการอ่านออกเสียงร้อยละ 91.63 และคะแนนการอ่านรู้เรื่อง มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 84.36 มีผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2567 คะแนนความสามารถด้านภาษาไทย มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โดยมีค่าเฉลี่ยร้อยละ 85.14 คะแนน และความสามารถด้านคณิตศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 52.78 ผลการทดสอบความรู้และความคิดรวบยอดโอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 รายวิชาภาษาไทย และรายวิชาวิทยาศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และมีผลการทดสอบความรู้และความคิดรวบยอดโอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2567 รายวิชาภาษาไทย รายวิชาคณิตศาสตร์ และรายวิชาวิทยาศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ เป็นเจ้าเหรียญทองลำดับที่ 2 ในการแข่งขันทักษะวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ประจำปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 14 รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรยั่งยืนปีที่ 2 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น 3 ปีซ้อน รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ รางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่ 4 ปีการศึกษา 2567-2571 และรางวัลสตรีทำงานดีเด่น เนื่องในวันสตรีสากล ประจำปี 2568 ในนามผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ ขอขอบพระคุณคณะศึกษาดูงานทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง